บรรยากาศเก็บตกนะครับ หลังการซ้อมใหญ่นะครับ ในวันนี้นะครับ ก็เห็นได้ว่า
ปีหน้าจะมาใหม่
คนสุรินทร์กับช้างนี่เขาก็
ปีหน้าจะมาอีกไหมคะประทับใจในส่วนไหนบ้างคะท่านคะ
ผูกพันกันมากเลยนะครับ
ใจ เลย ทั้งคู่เลยค่ะ มีทุกอย่างเลยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ ช้อปปิ้งได้อะไรบ้างนะคะ ขอบพระคุณค่ะเป็นผ้าไหมของคนสุรินทร์นะคะค่ะได้ค่ะได้ค่ะ ได้เชิญเลยนะคะ
เรามีติ๊บช้างครับติ๊บช้างฮะ ตรงนั้นไฮไลท์อยู่แล้วสี่เชือกฮะตรงนั้น นี่ก็เป็น ช้างน้อยครับ อันนี้เขาเรียกว่าแท็กซี่ช้างนะครับ
ขอบพระคุณนะคะท่านการขอทางท่านในอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬด้วยนะคะวันนี้ท่านนำคณะมาเลยทำให้บรรยากาศมีชีวิตชีวามากๆเลยนะคะขอบคุณเหล่านักท่องเที่ยวนะที่มีส่วนร่วมในการแสดงในครั้งนี้ด้วยนะคะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงยิ่งค่ะ
แล้วก็เรานักแสดงครับ
ช้างที่สง่างามทั้งสี่เชือกที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้นะคะได้นะคะแต่ต้องถ้าหากว่าท่านจะ จับงาแต่งวงขออนุญาต เรียนท่านว่า แจ้งควานช้างด้วยนะคะเพื่อความปลอดภัยนะคะค่ะเพราะว่าช้างเองเขาก็ มี นิสัยส่วนตัวนะคะค่ะก็ต้องให้ช้างเป็นผู้ที่ ให้ควานช้างนะเป็นผู้ที่ดูแลด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะถ้าหากว่าท่านจะมาชมงานแสดงช้างนะคะวันที่ 21 และ 22 นะคะเราแสดง2รอบในรอบกลางวันและรอบกลางคืนนะคะค่ะกลางวันจะเริ่มเวลา 8:30 น.ส่วนรอบกลางคืนนะคะก็จะเริ่มเวลา 19 นาฬิกานะคะ
อันนี้ดูในกล้องมันมืดนะไม่แน่ใจเห็นหรือเปล่านะครับ
I once again would like to thank for the real needs of Elephant Show on 21st and 22nd. In the daytime, we will start from
เดี๋ยวก็ขอเก็บ
8:30 a.m.
บรรยากาศไปกว่า
and also in the night time for light and sound show, we will start from 7 p.m.
ช้างจะออกจาก สนามแล้วกันนะครับ
I'd like to welcome all tourists again.